สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหนุ่มอุบลคนร้อยเอ็ดนะครับ พี่น้องเด้อ วันนี้หนุ่มอุบลคนร้อยเอ็ดก็เป็นจะมาเว้าเรื่องเรื่องหนึ่ง คือหนุ่มอุบลคนร้อยเอ็ดก็เป็น FC น้องอุ๋งอิ๋งเนาะครับเนาะ วันนี้หนุ่มอุบลคนร้อยเอ็ดก็ที่มาถ่ายทอดวันนี้ก็คือวันนี้จะมาเว้าเรื่องน้องอุ๋งอิ๋งครับผม เพราะว่าหนุ่มอุบลคนร้อยเอ็ดติดตามมาโดนเนาะครับเนาะ เพราะว่าหนุ่มอุบลคนร้อยเอ็ดก็ดีใจกับน้องเนาะ เพราะว่าได้ข่าวว่าหลังบ้านน่าจะ 2 ล้าน เกือบ 3 ล้านแล้วนะครับ ก็ดีใจกับน้องอุ๋งอิ๋ง เอิ้นฮักนางเอกน้อยเนาะครับเนาะ เพราะว่าติด 1 มาแรง หนุ่มอุบลคนร้อยเอ็ดกับ FC น้องมาโดนเนาะ ก็ดีใจหลาย มื้อนี้ก็บ่มีหยังมาให้น้องก็นอกจากคำว่ากดเบิ่ง กดติดตาม กดเบิ่งให้น้อง ดูติดตามดันยอดไลค์ยอดแชร์ให้น้องเนาะครับเนาะ เพราะว่าเฮาก็เป็นกำลังใจทางด้านนี้เนาะ ถึงเฮาบ่ได้ไปอยู่หน้าเวทีคือคนอื่นเขา แต่หนุ่มอุบลคนร้อยเอ็ดก็ FC น้อง มื้อนี้ก็คือมาถ่ายทอดให้พี่น้องได้ฟังว่า FC น้อง อย่างน้อยช่องหนุ่มอุบลคนร้อยเอ็ดก็คือช่องหนึ่งที่ดันน้องเนาะครับเนาะ หนุ่มอุบลคนร้อยเอ็ดก็พยายามไปถ่ายทอดหลายๆอย่างของน้องออกมา เพราะว่าหนึ่งหนุ่มอุบลคนร้อยเอ็ดก็เป็น FC น้องมาโดนตั้งแต่น้องมาใหม่ๆพุ้นละ ออดิชั่นใหม่ๆ ก่อนที่ฮู้จักคำว่าออดิชั่นมาใหม่ เพราะว่าหยังฮู้บ่ ก็หนุ่มอุบลคนร้อยเอ็ดก็ติดตามบ่าวโจมาโดนเนาะ ติดตามตั้งแต่อยู่กับยายแหลมหยังมาเรื่อยๆเนาะครับเนาะ ก็เบิ่งมาสุดท้ายก็มามื้อนั้นก็นั่งเบิ่งคือกัน นั่งเบิ่งคลิปของสาวน้อยเพชรบ้านแพงคือกัน ก็เห็นน้องมาออดิชั่นก็เห็น โอ้ เห็นแวว ก็เลยว่า โอ้ น้องคนนี้น่าติดตามนะ ตั้งแต่วันนั้นฮอดวันนี้หนุ่มอุบลคนร้อยเอ็ดก็ติดตามมาตลอด ติดตามมาจนมาฮอดซุมื้อนี้ล่ะครับ ตั้งแต่น้องมาออดิชั่นจนฮอดซุมื้อนี้ อีกอย่างหนึ่งหนุ่มอุบลคนร้อยเอ็ดก็เป็นคน เอาง่ายๆคือหนุ่มอุบลคนร้อยเอ็ดก็เป็นลูกศิษย์หลวงปู่บุญหนุนเนาะ ก็ไปบ้านน้องดูคือกัน แต่ก็บ่ฮู้จักว่าบ้านน้องอยู่หั่น ก็ไปดูอยู่แต่ก่อน ก่อนที่น้องสิดังเนาะ ก็มามื้อนี้ก็ได้ไปแม้กระทั่งงานกฐินงานหยัง หนุ่มอุบลคนร้อยเอ็ดก็ไปประจำ ไปจนเห็นคุณแม่หน่อยกับพ่อเอกเนาะครับ แล้วพ่อก็ มื้อนี้ก็บ่มีหยังหลายนอกจากที่ว่ามาแสดงความยินดีกับน้องเนาะครับเนาะ เป็นการอัดคลิปความรู้สึกยินดีกับน้องที่น้องทำได้ประสบความสำเร็จ ก็ยินดีกับน้องหลายๆ ว่าน้องได้ประสบความสำเร็จแล้ว เฮ็ดได้แล้ว ก็ดีใจหลาย เพราะว่าเฮาก็ดีใจภูมิใจ เพราะว่าน้องก็เป็นศิลปินที่เฮาติดตามเนาะ มันเป็นความรู้สึกปีติเด้ครับพี่น้อง รู้สึกดีใจมีความสุขที่เห็นศิลปินที่เราติดตามมาประสบความสำเร็จเนาะครับเนาะ ถึงเฮาสิบ่ได้ไปติดตามหน้าขอบเวทีตลอด แต่เฮาก็ติดตามทางช่องหลายๆช่อง เพราะว่าเฮาก็ติดตามก่อนสินอน แม้กระทั่งก่อนนอน ผมนอน 3-4 ทุ่มจั่งซี้บางมื้อ แต่ส่วนหลายก็นอน 5 ทุ่ม รอเบิ่งคลิปน้อง เบิ่งเสร็จก็นอน มื้อใดนอนหลับไวก็ตื่นเช้าแต่ตี 4 เนาะ หนุ่มอุบลคนร้อยเอ็ดตื่นตี 4 ก็มานั่งเบิ่งคลิปน้อง ก็ดีใจ อย่างน้อยก็เฮาก็เข้าไปเบิ่งช่องพ่อแม่น้องอุ๋งอิ๋งเนาะ เบิ่งแล้วก็อย่างน้อยคือจั่งคล้ายๆว่า คือเฮาก็ติดตามมาเนาะ ถึงเฮาบ่ได้ไปมอบมาลัยน้ำใจทางหน้าเวที แต่เฮาก็เบิ่งคลิปของคุณพ่อน้องเนาะครับเนาะ เบิ่งแล้วปุ๊บ มันก็เป็นส่วนหนึ่ง รายได้ส่วนหนึ่งที่น้องเอาไปผ่อนรถ เฮาก็สนับสนุนทางนี้ ถึงเฮาบ่มีรายได้ เฮาบ่ได้โอนมาลัยน้ำใจ เฮาก็มาเบิ่งคลิปของน้อง ของพ่อแม่น้อง เบิ่งเพื่อเป็นเกิดรายได้ ไม่ข้ามโฆษณา คือสนับสนุนศิลปินที่เฮา เพราะว่าเฮาก็ฮู้อยู่ว่ารายได้ส่วนนี้เอาไปเฮ็ดหยัง คุณพ่อก็บอกอยู่ว่าจะเอาเงินรายได้จาก YouTube ไปผ่อนรถเนาะครับเนาะ พี่น้อง เฮาก็ติดตาม พี่น้อง ก็เป็นไปได้เข้าไปก็เบิ่งคลิปของพ่อแม่น้องอุ๋งอิ๋ง ก็อย่ากดข้ามครับ ถึงเราไม่ได้โอนน้ำใจ มาลัยน้ำใจไปให้น้อง แต่เฮาก็เบิ่งทาง YouTube ช่องพ่อแม่น้องอุ๋งอิ๋งเนาะครับเนาะ เฮาก็เบิ่งก็บ่ข้ามโฆษณา ก็ส่ำเฮามอบมาลัยน้ำใจเด้ เหมือนเฮาเติมอินเทอร์เน็ตมาแล้ว เฮาก็เติมแล้วเฮาก็เบิ่งช่อง แล้วก็เฮาก็เหมือนมอบมาลัยน้ำใจ หลายคนบอกว่า โอ้ บ่มีเงินไปให้น้อง บ่จำเป็นครับ ถ้าพี่น้องเฮาเบิ่ง YouTube อยู่ก็เบิ่งช่องพ่อแม่น้อง ก็เห็นโฆษณามาก็บ่ต้องข้าม เบิ่งให้ นั่นคือน้ำใจของพวกเราที่มอบให้แก่น้อง โดยที่ว่ามันเป็นหลังบ้าน มาลัยน้ำใจหลังบ้าน ที่หมู่เฮาเต็มใจเฮ็ดให้ หนุ่มอุบลก็เฮ็ดประจำครับ สิบ่ข้ามเด้อครับเด้อ สำหรับหนุ่มอุบลคนร้อยเอ็ดที่เบิ่ง ที่เว้าอัดคลิปอยู่ตอนนี้ก็ดีใจ ยังปลื้มใจอยู่เด้ครับ ดีใจกับน้อง เพราะว่ามันเป็นความสำเร็จของศิลปินของเฮาเนาะ ที่เฮาติดตามและเฮาให้ความสนใจ ก็คือว่าง่ายเฮาก็ FC ดีๆ นี่เองนี่ล่ะ ก็ยังเป็นปีติ ขนาดอัดคลิปอยู่นี่ก็รู้สึกดีใจ หนุ่มอุบลคนร้อยเอ็ดเว้าอยู่นี่ก็ประมาณเวลาประมาณทุ่มกว่า ก็ยอดหน้าช่องอยู่ตอนนี้ก็ประมาณ 1,800,000 เศษนะครับ แต่ว่าเห็นบ่าวโจลงคลิป บอสโจลงคลิปก็น่าสิ 2 ล้านกว่า เกือบ 3 ล้านนะครับ เป็นไปได้ก็สิดันไปเรื่อยๆ ครับพี่น้อง ดันซอยไปเรื่อยๆ จนสิฮอด 3 ล้าน ก็อยากให้ฮอด 3 ล้านนั่นล่ะครับผม คือว่าเฮาก็สู้ต่อไป หนุ่มอุบลคนร้อยเอ็ดเฮ็ดเวียกแล้วก็มานั่งเบิ่ง เบิ่งตอนใดรู้สึกจับมือถือขึ้นมาก็เปิดเบิ่ง เปิดเบิ่ง เปิดเบิ่งตลอด เฮาก็เชียร์ เชียร์นี่แหละครับ คือเชียร์ศิลปินที่เฮาฮักและเอ็นดูเนาะครับเนาะ นี่คือความรู้สึกจาก FC คนหนึ่ง คือกับหนุ่มอุบลคนร้อยเอ็ดกับคนหนึ่งที่ติดตามน้อง ก็รู้สึกดีใจภูมิใจที่ว่าน้องประสบความสำเร็จขนาดนี้ นี่แหละคือความสุขของ FC เนาะครับเนาะ ได้ดัน ได้กด ได้เบิ่ง มื้อใดบ่ได้เบิ่งก็รู้สึกเป็นบ่ส่วงนะครับพี่น้อง ตื่นเช้ามาก็ต้องเบิ่ง แม้กระทั่งวันนี้น้องปล่อยเพลงก็สิดันสิเบิ่งเต็มที่ไปตลอดครับผม สนับสนุนเพลงน้อง เบิ่งคลิปพ่อแม่น้อง แล้วก็แม้กระทั่งศิลปินในสาวน้อยเพชรบ้านแพงทุกคนเนาะครับเนาะ ก็ดีใจหลาย ก็เห็นความประสบความสำเร็จของน้องก็ดีใจ นี่คือสิ่งที่เราตั้งใจ มันเป็นสิ่งที่ว่าเฮาเชียร์ตั้งแต่น้องยังบ่ดังเนาะ อันนี้คือจากความรู้สึกหนุ่มอุบลคนร้อยเอ็ดนะครับเนาะ เฮาเชียร์ตั้งแต่น้องยังบ่ดัง พอมื้อหนึ่ง เอ้า คนที่เราเชียร์ดัง มันดีใจเด้พี่น้อง เอ้า รู้สึกบ่ คือศิลปินที่เราแอบเชียร์ตั้งแต่เขายังไม่ดัง จนเขามาดังนะ เฮาก็ดีใจนะ จนมาฮอดมื้อนี้เฮาก็เบิ่งมาตลอดเพลงน้อง เอา เปิดมา เฮาก็ติด 1 มาแรง เฮาก็ดีใจนะ ผมก็ลุ้นลุ้น ตื่นเช้ามาบ่ต้องเฮ็ดหยัง 9 โมงตั้งแต่นี่มา ผมก็เบิ่งเบิ่งเบิ่งอยู่หั่นล่ะ มื้อนี้อัดคลิปมาเพื่ออะไร เพื่อแสดงความยินดี ดีใจกับน้อง แม้กระทั่ง FC ที่เบิ่งอยู่ ณ ตอนนี้ก็ดีใจกับน้องเนาะครับเนาะ มีความสุข หนุ่มอุบลคนร้อยเอ็ดก็สิเบิ่งน้องจั่งซี้ ดันน้อง ลึกๆ ก็คือหนุ่มอุบลเชียร์มาแล้ว หนุ่มอุบลมีช่องยูทูบก็มา ก็ดีใจ ก็มาอัดคลิป ก็สนับสนุนน้อง ก็เบิ่งน้อง แม้กระทั่งเจ้าของมาเฮ็ดช่องยูทูบแล้วก็ดีใจ ก็มาเบิ่ง เบิ่งตั้งแต่เจ้าของยังบ่เฮ็ดช่องยูทูบเลยพี่น้อง เบิ่งมาเรื่อยๆ เบิ่งจนมื้อนี้ เอ้า เฮ็ดช่องยูทูบแล้ว มื้อนี้เบิ่งแล้ว เฮาติดตาม ก็บ่แม่นสิ่งที่แปลกใจอิหยังเด้ครับ ที่เฮาสิมาเอาเว้าความรู้สึกดีๆ ที่ศิลปินที่เฮาสนับสนุนมาลงช่องเจ้าของ มันมีความสุขเด้ แม้กระทั่งผมสิเอารูปน้องขึ้นสิ มันก็เป็นความรู้สึกดีใจ มันเป็นความปิติยินดีนะ คือเฮา โอ้ย มันเป็นบารมีแท้ ได้รูปเพิ่นมาลงช่องเฮาจั่งซี้นะ แม้กระทั่งผมเคยไปชมเบิ่งหมอลำเนาะ แม้กระทั่งบ่าวแอลเนาะ อาของน้อง ผมเอามาลงผมก็ดีใจเด้ มันเป็นความรู้สึกคือคนดัง มีรูปมีหยังมาลงในช่องเฮาก็มีความสุขเด้ครับ คือหนุ่มอุบลคนร้อยเอ็ดก็สิมีโอกาสคันได้ไปเบิ่งสาวน้อยเพชรบ้านแพงก็พยายามสิถ่ายมาให้พี่น้อง FC เฮาได้เบิ่งนำคือกัน ก็คือเป็นการโปรโมทเนาะครับ นำเสนอวงนะครับ เป็นนำเสนอสิ่งดีๆ มอบให้พี่น้องว่าคล้ายๆ ว่าเฮาก็เป็น FC น้อง เฮาก็โปรโมทสิ่งที่ดีของวง เฮาสิบ่แม่นว่าสิไปเฮ็ดอิหยังให้มันเสียหาย เพราะว่าการมาพูดตรงนี้คือเราปิติ ผมปิติ ภูมิใจดีใจกับน้องครับ เลยจนได้กั้นนั่นแหละ เอ้า ผมสิดีใจแล้วผมสิเว้าให้ฟังได้ ก็บ่มีทางที่สิเว้าให้คนได้ยินฟังเนาะ ผมก็เลยมาอัดคลิปนี่แหละ อัดลงเลย อัดลงคลิปช่องตัวเองนี่แหละ โปรโมทเองเลย ดีใจหลาย อย่างน้อยคนเข้ามาดูเลย FC หนุ่มอุบลคนร้อยเอ็ดเข้ามาเบิ่งก็ได้รู้ว่า เอ้ย นี่หนุ่มอุบลคนร้อยเอ็ดติดตามน้องนะ ดีใจกับน้อง เพราะว่าผมเป็นเหมือนเธอ เธอก็เป็นบรมครูของหลายๆ คน ให้รู้จักวิถีชีวิตคือการมาจากที่ตรงนี้ จนสามารถขึ้นตรงนี้มันมีอะไร เหมือนเขาเอิ้นชีวิตจริงที่สอนให้คนเฮาสามารถจนมาถึงประสบความสำเร็จได้ มันมีการมุ่งมานะอดทนต่ออุปสรรค คนเฮานี่หลายๆ คนนี่บ่เห็นอนาคตตัวเอง ว่าอนาคตสิเป็นจั่งใด แต่นี่คือชีวิตจริงที่เฮามองเห็นโดยถ่ายทอดมาจากยูทูบหลายๆ ช่องว่าน้องเดินมาจากตรงนี้ ก้าวตรงนี้ ตรงนี้ ตรงนี้ จนประสบความสำเร็จ คือการคนติดตามก็คือเป็นครูบาอาจารย์ในการดำรงชีพคนหนึ่งเลยนะ พี่น้องแม่นบ่ คิดคือหนุ่มอุบลคนร้อยเอ็ดว่าบ่ นี่คือเป็นละครชีวิตชนิดหนึ่งที่เฮาศึกษาว่า ถึงเราจะไม่รู้อนาคต แต่เราสามารถตั้งใจที่จะสู้ สักวันหนึ่งมันต้องมีวันของเรา ไม่รู้ว่าจะสิถึงช้าถึงเร็ว นี่คือแบบถ้าคนเบิ่งดีๆ เพื่อมาสอนชีวิตเฮา มาเบิ่งว่า เฮ้ย การดำรงชีพ การต่อสู้ชีวิตคนเฮา มันต้องมีมื้อสำเร็จ จะช้าจะเร็วก็อยู่ที่ความพยายาม การศึกษาของเฮาให้มันละเอียดเนาะครับเนาะ หนุ่มอุบลคนร้อยเอ็ดก็สุดท้ายก็ขอบอกไว้ว่า หนุ่มอุบลมาแสดงความยินดีกับน้องจริง ก็ขอให้น้องประสบความสำเร็จแบบนี้ไปเรื่อยๆ เป็นขวัญใจของ FC พี่น้องเฮาทั่วไทยทั่วโลกที่เข้ามาเบิ่ง ให้รักเอ็นดูน้องคือกัน หนุ่มอุบลคนร้อยเอ็ดก็ภาวนาตรงนี้ ทุกอย่างคือก็อยากให้น้องประสบความสำเร็จยิ่งๆ ขึ้นไป ก็หนุ่มอุบลคนร้อยเอ็ดช่องนี้ก็สิสนับสนุนน้องตลอดไป แม้กระทั่งเข้าไปเบิ่งตอนเช้า เบิ่งช่องพ่อแม่น้องก็สิเบิ่ง เบิ่ง เบิ่ง บ่ข้ามโฆษณาครับ คือเฮาก็เป็นมาลัยน้ำใจช่องทางหนึ่ง ส่งมอบให้น้อง ก็ส่ำเฮาซอยน้อง มื้อหนึ่งผมขี่รถไปไหว้พระอาจารย์อยู่บ้านหนองคูเนาะ ไปเบิ่งบ้านน้อง ไปเห็นหลายๆ อย่าง เฮาก็ดีใจเด้ ถึงเราจะไม่ได้โอนไปตลอด แต่เราก็ เขาเรียกมาดูช่อง YouTube ของพ่อแม่น้อง ก็นั่นคือสิ่งที่เราสนับสนุน สนับสนุนคนที่เรารักประสบความสำเร็จ เฮาก็มีความสุข น้องมีความสุข น้องก็ถ่ายทอดสิ่งที่ดีมาให้เฮามีความสุข แม่นบ่ล่ะครับพี่น้อง สุดท้ายท้ายสุดหนุ่มอุบลก็ขอแสดงความยินดีกับน้อง คันตอนนี้ที่หนุ่มอุบลคนร้อยเอ็ดเข้าไปเบิ่งล่าสุดก็น่าสิล้านแปดเศษ แต่หลังบ้านก็น่าสิเกือบ 3 ล้าน ก็ขอให้หน้าบ้านขึ้นฮอด 3 ล้านเร็วๆ เนาะครับเนาะ ก็ขอให้น้องประสบความสำเร็จ หนุ่มอุบลคนร้อยเอ็ดก็ขอสุดท้ายท้ายสุดก็ คันมักเบิ่งแล้วติด เบิ่งแล้วรู้สึกดีกับหนุ่มอุบลคนร้อยเอ็ดก็กดติดตามเบิ่งช่องหนุ่มอุบลคนร้อยเอ็ดให้มีกำลังใจในการเฮ็ดคลิปต่อไปนะครับ สุดท้ายท้ายสุดก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีสวีดัส ให้พี่น้องเฮามีความสุข ทางไทยทางลาวเด้อครับเด้อ สวัสดีสวีดัสครับผม บ๊ายบายครับ